สวัสดีค่ะ พบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายอยู่ที่รถยนต์มือสองพิพัฒน์ออโต้เซลล์นะคะ รถสวยล้อซิ่งแห่งถนนหทัยราษฎร์นะคะร้านของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์ 33/2 นะคะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ ค่ะนะวันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะพาไปดูรถสวยนะคะ สไตล์ซิ่งเลยนะผ่อนเบาๆค่ะคุณลูกค้าเพียงแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่เลยค่ะ คันนี้เลยนะคะ Toyota YARIS นะคะ 1.5 E ปี 2012 คันนี้เลยบอกได้เลยว่า สวยงามสไตล์ใส่ซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวทรายพาไปชมรอบคันกันสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ารถกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สภาพด้านหน้านะคะ มีความสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าดีไซน์น่ารักมากนะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็แผงรังผึ้งนะคะ ช่องระบายความร้อนนะคะ ในส่วนของรถโตโยต้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตาไฟขนาดใหญ่เลยนะคะ ในส่วนของดวงไฟนั้นนะคะ ก็ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามพร้อมใช้งานอยู่นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะคุณลูกค้าโอ้โห สวยงามจริงๆนะคะ แล้วคันนี้นะคะยังตกแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่หารถขนาด 1.5 นะคะ นอกจากประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ยังแรงไม่เบาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็คือไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุด QC ต่างๆ อยู่ครบชัดเจนนะคะ เบ้าโช้คนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบชัดเจนนะคะ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยฝาครอบเครื่องก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ในส่วนของรอยท่อต่างๆ ก็อยู่ในสภาพใช้งานได้นะคะ ไม่มีบุบสลายเลยนี่ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะน็อตก็ไม่มีรอยขัดรอยขยับนะคะ โอ้โห สวยงามนะคะ พร้อมใช้งานจริงๆนะคะสำหรับรถ Toyota YARIS คันนี้นะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้ห้องเครื่องเดิมเครื่องฟิตมากๆเลยนะคะ ดูด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างพร้อมภายในกันดีกว่านะคะ เริ่มจากล้อแม็กเลยนะคะคุณลูกค้าโอ้โห บอกได้เลยว่าแม็กสวยแม็กงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งสวยพร้อมซิ่งกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวมากับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มือเปิดคันนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้ YARIS ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหว้าวมากนะคะสำหรับคันนี้โทนภายในนะคะดีไซน์สปอร์ตนะคะจะเป็นโทนดำแดงนะคะเบาะหนังสีดำแดงนะคะ แล้วก็พร้อมโลโก้ YARIS ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เบาะสวยเบาะดีนะคะ ไม่มีรอยเปื่อยรอยขาดรอยยุ่ยเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านในนะคะภายในคอนโซลนะคะโอ้โห สวยงามไร้คราบกาวนะคะ คือบอกได้เลยว่าดำสนิทจริงๆนะคะ พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพที่ริ้วรอยคือน้อยมากจริงๆนะคะคันนี้ภายในสวยนะคะ และก็น็อตด้านข้างฝาประตูนะคะ ก็ไม่มีรอยขันแน่นอนค่ะคันนี้บอกได้เลยว่า ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้น้ำท่วมอย่างแน่นอนนะ แผ่นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ หรือรอยน็อตฝาประตูนะคะ ก็อยู่ชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดีไซน์สปอร์ตนะคะเบาะของเขานะ จะเป็นสีดำแดงนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังฝั่งคนนั่งนะคะ โอ้โห สวยงามแล้วก็บอกได้เลยว่ากลิ่นดีกลิ่นใหม่มากๆนะคะ เบาะอยู่ในสภาพที่นุ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขาดนะคะคันนี้ นอกจากนั้นนะคะหลังคานะคะยังไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ บอกได้เลยว่าสวยนะคะ แล้วก็พร้อมซิ่งมากๆเลยนะคะ ใครสนใจมาได้เลยนะที่ร้านพิพัฒน์ออโต้เซล ดูด้านข้างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไซพาไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าน่ารักมากนะคะ นอกจากนั้นนะคะคันนี้ยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ และไฟเบรกดวงที่3นะคะอยู่ด้านบนนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะก็จะมีโลโก้ Toyota นะคะ YARIS แล้วก็รุ่นตัว E นะคะสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ ในส่วนของตาไฟนะคะก็น่ารักมากเลยนะคะ ดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบกลมๆนะคะ คุณลูกค้าใครอยากได้นะคะ รถคันนี้นะคะ แต่งสวยนะคะ พร้อมซิ่งนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ร้านพิพัฒน์ออโต้เซล ค่ะ ดูกันไปแล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ Toyota YARIS นะคะ 1.5e ปี 2012 คันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียงแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และใครที่สนใจนะคะ วันนี้ใส่จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดไปเลย 5,000 บาทนะคะ เพียงแค่แคปหลักฐานนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่งมาทาง inbox ได้เลยนะ แล้วก็ที่ร้านพิพัฒน์ออโต้เซลล์นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0969794787 นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้น้องแซนต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ